เด้งดึง มันมีเด้งดึงอยู่ข้างหน้าครับ เอาละนะครับนักกีฬาเข้าแถวถ่ายภาพสวยๆนะครับ หัวหน้าทีมครับพบกรรมการ เอาละโต่งโต้นได้เคลียร์ก่อนนะครับ รอบนี้ต้องเต็มที่ทั้งสองทีมนะครับ นนตุนสู้สู้มาแล้วครับนนตุน เอากระติกออกขอบสนามเลยลูกออกเลยนะครับเพราะว่าสนามเราขยายออกมา เส้นนอกเลยนะครับเส้นนอกนะไม่ใช่เส้นใน ออกมาเลยครับเอาลูกบอลถอยออกมาเลยลูกเอาละ ดูโต่งต้น โต่งต้น คือบอลเข่าดีๆรองเท้านั่นเหยียบส้นอยู่ เอาแล้วมาชมเกมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างโต่งโต้นพบนนตุน บอล บอลเขาไปนำ โต่งโต้นเคลียร์เล่นก่อนนะครับส่งคืนมาให้เลาะ ล็อกหนึ่งจังหวะนนตุนมาใน เสื้อสีเหลือง
แสดงไปยังนักกีฬาฟุตบอล
โต่งโต้น
15 ปีหญิง
เปิดมาด้านข้างเลาะยังจะเข้าไปอีกมันเข้าไม่ได้ ออกมาสิจะเข้าไปอีกแหม จิ้มเลยโต่งโต้น จิ้ม งอติดศอก เป็นลูก เตะมุมจิ้มเข้าไป เกือบไปบัดยิงเข้าไปเลยนะโอ้โห1-0โดยการเตะมุมของพี่เบล แล้วกำลังเป็นผู้หญิงไงโอ้ยกำลังเข่าคว่ำ ไปอีกแล้วครับละเบอร์11แม่จับตาดูดีๆนะครับเบอร์11ของโต่งโต้น นนตุนดูดีๆนะ อย่าหลงกล เบล ลูกเตะมุมครับลูกนี้ลูกเตะมุม ดูไม่ชัดเมื่อกี้ดูใหม่ครับ จัดโชว์ให้ดูใหม่ ดูใหม่ครับดูอีกที ดูโอ้ พี่เบลวิ่งลงมา ออกไป โต่งโต้นได้ครับโต่งโต้นเล่นเร็วครับจิ้มอย่างเร็ว ไม่ผ่านนนตุน
ยังพบบ้านบัวหงครับ
เลาะ
12 ปีหญิงครับ
เปิดไปให้พี่แพมยิงไกลลูกเดียว เกือบเป็นประตูซ้ำเข้าไปอีกโอ้โห แม่ซ้ำลูกนี้เกือบเป็นประตู
หญิงครับ
ชมใหม่ครับลูกนี้จะทำให้ดูใหม่อีกทีครับโดยพี่เลาะ
ดูทีมที่3 นะครับ ที่หนาพบบัวหงครับ
1 2 3 โอ้สนาม
กีฬาครับเชิญที่
เลาะ
สนามฟุตบอลเลยนะครับ
โอ้โห ลูกเตะมุมครับตรงต้นครับเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเตะมุมอีก
ใช่ไหม
นนตุนดักได้ครับเอ้าแฮนด์บอลครับเป็นลูกโทษของ โต่งโต้นนะครับโต่งโต้นได้ลูกโทษครับ เมื่อกี้มือไวครับมือไวปัดปั๊บทันทีเลยนะครับ มีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูโดยฉับพลัน ผู้รักษาประตูคนนี้หุ่นใช้ได้เลยนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
เต็มโก
เราจะแข่งตามรายการนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
แม่
ทีมไหนมาก่อนเราจะจับเวลาเลยนะครับ 15 นาที
ใจเย็นครับโดยการยิงของ พี่มิ้นคนสวย อดีตนางสาวไทย
โอ้โหมาครับตอนนี้
นพเก้า ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วโอ้โหดูพี่มิ้นครับแม่เบอร์10ครับ2-0เอาละครับนนตุน แก้เกมมายังไงนนตุนไปแล้วครับนนตุนต้องตีเสมอให้ได้ โค้ชบอกว่า ถ้าตีเสมอไม่ได้
ไปหาเพื่อนมา
จะแพ้
ถึงจับเวลาเลยครับ
ไปอีกแล้วครับพี่มิ้นครับพี่มิ้นได้ลูกนี้ลากบอลไปไม่ผ่านนนตุนโดยสาวสวย เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรไม่รู้ ออกไปแล้ว เหนือ พี่เบลจิ้มลูกนี้โอ้ตรงประตูซ้ำเข้าไปอีกโดยเท้าซ้าย โอ้นนตุนสกัดออกได้ มิ้นล็อกลูกนี้หนึ่งจังหวะส่งขึ้นหลังให้พี่แพมเปิดขวางเข้ามาให้เหนีย ยิงเบาๆชน น้องคนสวย ส่งขึ้นหลังมาให้พี่เบลมองดูคนจ่ายมาที่ เหนือจ่ายขวางไปโน่นให้พี่แพมล็อกหนึ่งจังหวะดึงกลับหลังล็อกไปล็อกมาหลงทาง ส่งคนสวยเข้าไปแล้วมือฉกาจจอม ยิงแม่ของนนตุน ตัวเล็กแต่จิ๋วแจ๋วใส ว่องไวคล่องแคล่ว ดูลูกนี้ชัดๆจะทำให้ดูใหม่ แถม โอเค ไปว่ามิ้นโอเค แพมเคลียร์กลับหลัง ส่งมาให้เหนือ ดึงไปดึงมา เอาส่งให้พี่แพมพี่แพมดึงบอลครึ่งหลังมาไปแล้วมิ้นครับ บุกเดี่ยวไปแล้วครับโอ้ดูยิงยิงโอ้โห ตัวเล็กนี่ถ้าไม่ทา แจ๋วมากไวมากครับแม่นนตุนนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับนนตุน น่าจะมีการเปลี่ยนตัวเข้าไปอีก แพมเปิดให้มิ้นมิ้นล็อกหนึ่งจังหวะเปิดมายิงเลยพี่เหนือโอ้ เหนือทำประตูได้แล้วครับวันนี้ เบอร์9 3-0ครับแม่ คุณครูจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ครับเป็นสัมมาแจะ โอ้จากสัมมาแจะเป็น แอดดี้ แอปดี้ แอปดี้ แอปดี้สู้ๆนะจ๊ะแอปดี้ โต่งโต้นเล่นครับโต่งโต้นเล่น เอาบอลไปเล่นสิน้อย นานา แกะ น้องแกะของเรานะครับตอนนี้เปิดขึ้นหลังให้พี่เบลเบลครึ่งบอลเปิดมาให้พี่ตุตะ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  พี่ตุตะตุตะ พี่เอ๋ยนะครับพี่เอ๋ยเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวมากนะครับยิงครับพี่เอ๋ยครับพี่เอ๋ยกำลังตั้งท่าอยู่ครับปล่อยลูกออก พี่เอ๋ยเนี่ยฟ้อนสวยงามนะครับพี่เอ๋ยของเราเนี่ยถ้าได้ฟ้อนเนี่ยเขาจะทำเต็มที่ครับ ส่งให้แกะ แกะ แกะล็อกลูกนี้ล็อกนู้นไม่ผ่านนนตุน เบลเปิดมาให้เหนือเหนือไปแล้วครับล็อกเลยยิงเลยว่าเปิดเบาๆเปิดเบาๆไม่ผ่านประตูเข้าซองผู้กรรมการผู้ตัดสิน จิ้มลูกนี้ครับไป ชนประตูเล่นครับ โต่งโต้น เตะคิกอิน 3 4ไปแล้วครับพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยวิ่งอย่างเร็วครับเอ๋ยวิ่งอย่างเร็วเร็วมากครับเอาลูกออกไปแล้ว พี่เอ๋ยจิ้มลูกนี้เบาๆจิ้มเบาๆยิงเลยพี่เหนือพี่เหนือพี่เหนือโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ อ๋อไม่นนตุนสกัดออกมาได้โอ้โห ดูครับนนตุนนนตุนไปแล้วครับนนตุนโอ้โหนนตุนดึงบอลลูกนี้ดูลูกบอลเข้ามาเข้ามาไม่เป็นไรปล่อยออกไปไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อ ยิงยิงเอา มาแล้วมาแล้ว ว้ายวันเล่คือเขามาดูเทเย็น ออกไป ยิงเข้ามา โต่งโต้นคลิกเข้าไป เวลาในครึ่งนี้ก็อยู่ในท้ายเกม น่าจะหมดเวลาในครึ่งแรกโอ้หมดจริงๆครับนักกีฬาพักครับสับแดนกันเปลี่ยนแดน แล้วมาพบกันในครึ่งหลังครับ มาชมเกมในครึ่งเวลาหลังครับนนตุนปรับกลยุทธ์ใหม่ไปอยู่ร่ม ย้ายที่ไปอยู่ในร่ม
มาเลยเตะแก ส่งลูกไปเพื่อ
หวังว่าร่มตัวนี้จะช่วยให้ตีเสมอโต่งโต้นได้
เอาไว้ไป
ตอนนี้องุ่นลงมาแล้วนะครับองุ่นยังอยู่เหมือนเดิม
ส่งลูกไปเพื่อ
พี่น้ำฝน
เอาไปนะ
นนตุนเปิดเล่นก่อนลูกนี้เปิดเข้ากลางไม่ผ่านน้ำฝนน้ำฝนจิ้มมาจิ้มมาเอาไปแล้วครับตัวเล็กแต่จิ๋วครับไปแล้วครับเลี้ยงเดี่ยวไปไม่ผ่านพี่กระเบล แพมล็อกกลับหลังส่งคืนหลังให้นนตุนยิงนนตุนก็ยิงไม่ยิง
โอ้โห
นน ฝนไปแล้วครับโอ้โหล็อกลูกนี้ นนตุนกว้างยาวขึ้นมาไม่ผ่านโต่งต้นจิ้มไปให้พี่ฝนพี่ฝนทันลูกไหมอ๋อเตะเบาๆ เตะหลุยจิ้มแม่เป็นประตูครับโอ้โหน้ำเหนือครับน้ำเหนือ จิ้มเบาๆเข้าประตูช้าๆ4-0ครับโต่งโต้น นนตุน ปรับกลยุทธ์โดยการไปหาร่มอยู่
อยู่ที่สามนะครับ
น้ำฝนเปิดขึ้นหลังไปให้พี่แพมพี่แพมขึ้นให้พี่เบลเบลมองแล้วส่งให้พี่แพมพี่แพมปล่อยลูกออกไปเพื่อให้นนตุนได้เล่นบ้างนนตุน
เอาแล้วนะทีมที่สามยัง 0-0อยู่
ตัวเล็กแต่จิ๋วแจ๋ว คล่องแคล่วว่องไวเปิดลูกนี้ให้พี่แพม นี่ฝนไปแล้วครับกองหน้าของโต่งโต้นจะปล่อยให้ลูกออกไหมไม่ออกส่งขึ้นหลังมาให้เหนือ โอ้5 คนนั่น4 คน5 คน บุกเข้าไป บุกเข้าไประวังหลงขากัน เกือบเป็นประตู เตะขึ้นมาเบาๆ อีแพมบอล ลงตรงนี้ส่งให้เลาะอ้อยไอ้ ฝนไม่ให้ลูกออกจิ้มเข้ามาถูกนนตุนออกไปโต่งโต้นคิกอิน โต่งโต้น โดยพี่กระเบล เบลจะจิ้มลูกนี้ เข้าประตู
เก่งขึ้นมา
สลับประตูเข้าไปเลย
กีฬาสกัดลูกไว้
แผนการเอา
ส่งลูกเพื่อน
ว่าจะส่งให้
โบโห
น้ำฝน เหนือโอ้4 คนนะนี่4 คนเอา
ลูก บอกครับบอกครับ
ตอนนี้นนตุนตั้งเกมรับอย่างเต็มที่ครับ ลงมารับเต็มที่เลย บุกก็บุกเต็มที่เหมือนกัน บุก3โต่งโต้นยังเล่นแบบสบายสบายโต่งโต้นคืนหลังอีกไม่คืน ล็อกไปล็อกมาเดี๋ยวก็เข้าประตูเจ้าของ
ลงได้ลูก
ล็อกไปล็อกมาออกหลังจ้อยเห็นไหม ว่าจะโชว์ลีลาสักหน่อยนะครับ มาแล้วครับ องุ่นขวางยาวไปให้แอนอรดีตอนนี้แอนอรดีมาแล้วครับโอ้โหน้องแอนของเราคนสวย
ลูกตาออกมานี่นะ
ไปแสดงคอนเสิร์ตมาทัวร์ทั้งคืนเพิ่งมีเวลาว่าง มาเตะบอลในวันนี้ครับ
โอ้ยลุยพี่น้อง
จบเกมนี้น้องแอนอรดีก็จะมาโชว์ ที่สนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับรอฟังเสียง ของน้องแอนอรดีน้ำฝนจิ้มลูกนี้เข้าประตูช่วยโอ้โหน้ำฝนทำได้ครับ5-0ฝนมาพักก่อนลูกอย่าไปยิงเยอะให้เลาะไปยิงบ้าง วันนี้เลาะยังไม่ได้ยิงเลย สาวเลาะสาวขาเลาะนะครับ หลังจากไปชม ชุดปีหน้านะครับปีหน้านี้เลาะยิงอีกครับเลาะยิงอีกยิงอีกเข้าไปอีกแล้วครับโอ้โห เพิ่งลงสนามไปก็ไปยิงเลยแม่ สาวเลาะสาวขาเลาะ6-0ครับ นนตุนใช้แผน ไปอยู่ในร่ม แล้วก็จะสบายเกินไป โต่งโต้นนี่อยู่ในแดดนะครับ ไปแล้วครับโต่งโต้นไปอีกนะครับตอนนี้ขอบคุณก้อนเมฆก้อนนี้นะครับที่ทำให้ ร่ม อากาศเย็นสบาย
ฟังก็มีนะครับ
เล่นแบบสบายสบาย ประตูนี่กลัวเสาหนีกลัวเสาหัก กอดไว้เลยเสา น้องเสา ยิงอีกครับสาวขาละ แอนอรดีสาวขาละส่งขึ้นหลังให้พี่ฟองน้ำ เหนือ โอ้โหโอ้โหนนตุนก็ไม่ธรรมดาครับนนตุนบุกลูกนี้บุกไป แล้วครับ ออกข้างไป ตั้งเตะขึ้นมาเบาๆให้ สาวขาละ โต่งโต้นเล่นครับโต่งโต้นเล่น สกอร์ในตอนนี้ในครึ่งหลังนะครับ6-0นะครับกรรมการก็ดูเวลาแล้วน่าจะอยู่ในช่วงท้ายเกมนะครับ ในคู่ต่อไปก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับโกธา12 ปีหญิงนะครับหนองกบตอนนี้ก็กำลังเดินทางมารายงานตัว มาคนเดียวก่อน หมดเวลาในครึ่งหลังนะครับ ผลการแข่งขันนะครับโต่งโต้นเอาชนะโนนตุน ไปแบบถล่มทลายด้วยสกอร์6-0เข้าชิงชนะเลิศในรอบต่อไป โนนตุนก็เข้าชิงที่3ใน พรุ่งนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ